สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ทุกคนนะครับ วันนี้ผมปอนนะพี่ก็พามาดูรถนะครับ ก็คือเราใส่สเกิร์ตไป 3 ยี่ห้อนะครับ ก็เลยอยากพาให้พี่ๆดูนะครับ มีของตัว LUMGA คาดแดงนะครับ แล้วก็มีตัวของ LYCAN นะครับ LYCAN ธรรมดานะครับ แล้วก็มีตัว ได68พัดนะครับ ตัว ALMERA 2022 นะครับผมมีหลายรุ่นเลยครับ มีทั้งเปลี่ยนแม็กเลนโซ่15 17 เต็มเลยครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าเราแต่งอะไรไปบ้างยังไงครับ สวยประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูรอบรถกันครับผม เดี๋ยวเริ่มจากคันนี้เลยครับผม เป็นชุดแต่ง LUMGA นะครับ อย่างที่เราเคยเห็นคุ้นชินกันนะครับ ออกไปเยอะมากครับพี่ LUMGA นะครับ ก็เดี๋ยวไล่มาดูนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ VL นะครับ ราคารถ 649,000 บาท หลังคาดำนะครับ หลังคาดำเนี่ย ปกติสีเทามันบวก 5,000 พอเป็นสีเทาหลังคาดำก็บวกเพิ่มอีก 10,000 แค่นั้นเองนะครับ ส่วนคันนี้ใส่เป็นแม็ก 17 เลนโซ่นะครับ ลายนี้เดี๋ยวนี้ลูกค้าชอบลายนี้เยอะมากเลยครับ ตั้งแต่ทำรีวิวคันสีขาวไป ครับ แม็ก 17 เลนโซ่นะครับน็อตแดงครอบเบรกแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำรีวิวแยกอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เดี๋ยวพาดูพวกชุดแต่งนะครับ นี่ครับ สวยพี่สวย สีเทาก็สวย นี่ครับสปอยเลอร์ต่างๆนะครับ มีครบอยู่แล้วนะครับ ด้านท้ายก็เป็น 3 ท่อนะครับ ส่วนท้ายของ LUMGA เนี่ยมี 2 แบบ แบบไม่มีท่อก็มี แบบมีท่อก็มี พี่ๆสามารถเลือกได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสีดำนะครับ คันนี้เดี๋ยวผมไปส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ที่พัทยานะครับ สีดำคันนี้เนี่ยเป็นสเกิร์ตได68พัด มันจะดูมืดๆดูดุๆใช่ไหมพี่ เพราะว่าลูกค้าสั่ง ไม่เอาแถบแดง ปกติ ตัวได68พัดเนี่ยจะมีพวก แถบแดงแบบวิ่งนะเป็นเส้นนะพี่เนาะ แต่ว่าตัวนี้ลูกค้าก็อยากได้แบบดุๆมาเลยนะครับ ส่วนคันนี้ก็แม็กเลนโซ่นะครับ ลายอะไรเดียผมเรียกลายใยแมงมุมอ่ะพี่ ครับผมแต่มันน่าจะมีชื่อของมันแหละ ตัวนี้ก็เป็นหน้ายางเหมือนกันหมดนะพี่ หน้ายางใส่เป็น215 45นะครับ อันนี้คันนี้น็อตดำนะครับ ไล่มาดูนะครับเนี่ยปกติจะมีแถบแดงวิ่งนะครับ แต่ว่าลูกค้าสั่งไม่เอาแถบแดงเพื่อความดุนะครับเพราะรถเขาสีดำนะครับ นี่ครับคันนี้ไปส่งพัทยานะครับ วันที่4นะครับ4 เดือน 5ครับช่วงนี้รถขาดนะพี่รอกันหน่อยนะพี่นะ ส่วนตัวสปอยเลอร์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับสปอยเลอร์เป็นดำเงานะครับ แล้วก็ตัวท้ายก็จะเป็น ท่อคู่นะครับ ผมบอกเลยว่าสเกิร์ตได68พันเนี่ยทำออกมาได้ดีมากเลย เพราะว่า ยิ่งถ้าเป็นรถสีขาวนะพี่ มันจะตัดมากเลยครับเนี่ยดูท่อดูท้ายครับ ท้ายสวยครับผม เดี๋ยวไล่มาดูตัวนี่ครับ ตัวโหดอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อป VL สีขาวหลังคาดำนะครับ ราคารถ 649 นะครับ ขาวมุกปกติบวก 10,000 พอเป็นสีขาวหลังคาดำบวก 15,000 นะครับผม คันนี้ผมต้องไปส่งให้ลูกค้าที่อุบลนะครับ คันนี้ลูกค้าสั่งคาดแดงเพิ่มด้วยเนี่ย เห็นไหมคาดแดงนะครับ ตัวนี้ต้องเพิ่มเงินนะพี่นะ ตัวสั่งคาดแดงเนี่ยเราต้องเพิ่มเงินประมาณ 1,000 บาทนะครับแค่นั้นเอง หลังคาดำเนี่ยผมบอกพี่ๆนิดนึงนะครับว่ารถ ต้องรอประมาณเดือนหนึ่งถึงเดือนครึ่งเลยนะครับเพราะรถมันขาดจริงๆครับหลังคาดำผมเห็นมาแค่2คันนี้พี่ตั้งแต่เปิดตัวใหม่มา 2022 ตัวนี้เป็นแม็กเลนโซซามูไรครับผมลูกค้าเลือกมานะครับลายนี้ ก็สวยนะพี่เพิ่งเคยใส่ครั้งแรกเลยลายซามูไรนะครับ ก็เป็นครอบเบรกแดงน็อตสีดำนะครับหน้ายาง215นะครับ ส่วนคันนี้ เป็นลูกค้าของผมอยู่แถวพระราม 5นะครับคันนี้เป็นตัว Sportech 669,000 บาทนะครับแต่ว่าลูกค้าอยากใส่แม็ก17ก็จัดให้ได้ครับไม่มีปัญหา ครับตัวนี้ใส่เป็นแม็ก Emotion ครับนี่ครับ Emotion ครับ ขอบ17เหมือนกันครับหน้ายางเดียวกันหมดนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านท้ายลำกาคันนี้หน่อยครับ นี่หลังคาดำพี่สวย ด้านท้ายก็จะมี ตัดขอบแดงด้วยนะพี่ สวยงามเป็น3ท่อครับ3ท่อครับผม อันนี้จะเป็นด้านท้าย Sportech นี่ มีพี่ๆหลายคนถามว่า Sportech กับตัว VL มันต่างยังไงใช่ไหมพี่ก็คือ ต่างกันที่หน้าตานั่นแหละพี่แล้วก็ใครชอบแบบแต่งเรียบๆจากโรงงานต้อง Sportech ถ้าชอบมาแต่งเองแล้วใส่เป็นชุดแต่งแบบนี้ก็เป็นตัวปกติก็ได้ครับ Sportech 47ก็สวยนะพี่นี่ครับ ส่วนคันนี้นะครับเป็นรุ่นท็อปสีขาวมุกนะครับใส่ชุดแต่งของ Lycan ครับ Lycan เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ชอบแต่งเรียบๆอาจจะเลือก Lycan พี่ คันนี้ผมไปส่งลูกค้าที่สมุทรปราการครับผม ลูกค้ามาจากทั่วสารทิศเลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยครับผมส่วนคันนี้ใส่เป็นล้อแม็ก15นะครับของเลนโซ่นะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างหน้าครับ นี่ครับ เป็นล้อแม็ก15ของเลนโซ่นะครับน็อตสีดำข้อเบรกสีแดงนะครับก็คันนี้ก็คือง่ายๆเลยเอาแม็กมาแล้วเราเอายางเดิมใส่ครับแค่นั้นเอง ด้านหน้าหน่อยด้านหน้าก็ประมาณนี้ครับ ปิดรถกระบะ Lycan เนี่ยมันจะสวยแบบเรียบๆครับพี่ก็คือไม่ได้หวือหวาเหมือนลำกาอะไรพวกนี้ใช่ไหมพี่ แต่ว่าสวยพี่สวย แต่งแล้วสวย เรียบๆดูดีครับผม ส่วนคันนี้นะครับเป็นรุ่น EL ครับผมราคารถ559นะครับตัวนี้แต่ยังแต่งไม่เสร็จนะยังเหลือไฟตัดหมอกเหลือตะแกรงหน้าเหลืออะไรเยอะเลยใส่เป็นสเกิร์ตของ Lycan นะครับแล้วก็เป็นแม็กปัดเงานะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในคันนี้ใส่จอ9นิ้วด้วยนะครับ ใส่เบาะหนังนะครับเป็นแดงเบนซ์ตัดดำนะครับเดี๋ยวเปิดไฟก่อน นี่ครับตัวนี้ใส่จอ9นิ้วด้วยนะครับ เวลา มีกล้องถอยด้วยนะพี่กล้องถอยมีด้วยนะครับนี่ประมาณนี้ครับผม พวกจอพวกเบาะนะครับ เบาะคันนี้สวยมากครับผม คันนี้เป็นเบาะวายแดงครับไม่ใช่แดงเบนซ์นะพี่ไม่ใช่แดงเบนซ์นะเป็นวายแดงครับผม มันแดงออกชมพูอะพี่มันสวยพี่ดูดิมันสดมากเลยครับ ก็คือเราฟรีให้หมดนะพี่ตัวพวกข้างเกียร์นะครับ ข้างเกียร์ตรงเนี้ยที่พักแขนต่างๆเราทำให้หมดนะครับ นี่ครับคอนโซลแล้วก็ ตรงแผงข้างประตูนะครับดูด้านหลัง นี่ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ครับ อันนี้ลูกค้าเลือกสีนี้มาเลยนะครับ สวยพี่ภายในคันนี้สวยมากเลย ข้างนอกดุข้างในหวานมากเลยครับผม ก็พาดูครบทั้ง 3 แบบนะพี่น้องก็เดี๋ยวจะมีรีวิวแยกอยู่แล้วนะครับ อันนี้พาดูแบบทีเดียวเลย 3 คันนะครับ สเกิร์ต3แบบ LYCAN ได68นะครับ แล้วก็ LUMGA นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าพี่ๆสงสัยตรงไหนนะครับ เกี่ยวกับสเปครถหรือราคารถของนิสสันนะครับ ก็ทักมาสอบถามผมได้นะครับ หรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีรีวิวแยกทุกคันเลยนะครับ พวกรุ่น VEL นะครับ VL VL Sportech พวกนี้เดี๋ยวทำทยอยทำลงช่องนะครับ แต่ว่าถ่ายไว้บ้างแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอตัดต่อลงให้เสร็จนะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็ลาไปก่อนเลยครับ สวัสดีครับ